Face in your face.
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมเนทออโต้นะครับ แล้ววันนี้นะครับผมมีโอกาสนะครับได้มาอัปเดตรถเก๋งนะครับของค่าย Honda นั่นเองนะครับจริงๆเราจัดรถไว้ตั้งแต่เมื่อวานช่วงเย็นนะเพราะว่าทุกเย็นเราจะไลฟ์สดนะครับหกโมงครึ่งถึงหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับนะเราก็เลยต้องเอารถตั้งไว้แล้วเช้ามาเก็บคลิปอีกรอบหนึ่งนะครับใครที่เป็นสาวกนะครับตัว Honda นะครับก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับเพราะว่ารถจริงๆ Honda มีมีกว่ามีอีก ห้า คันนะ ทั้งหมดก็น่าจะ สิบ คันได้นะครับ มีทาง Honda Jazz Honda City นะครับ Honda Civic Honda Accord นะครับ แล้วก็ Honda บี อาร์ วี นะครับ รถเก๋งเรามีค่อนข้างหลายรุ่นนะครับ หลักหน้าเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ตัวรถเก๋งนะครับ ราคาเริ่มต้นก็อยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับสำหรับ Honda นะครับ สูงสุดก็อยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คือคันตรงกลางนะครับ ที่เป็น Honda Accord Gen สิบ ตัว Gen ปัจจุบันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมขอเริ่มมาจากคันที่ด้านซ้ายนะครับ คันนี้นะครับ เป็นรถเข้ามาใหม่นะครับ เป็นตัว Honda City นะครับ ปี สองพันสิบสาม นะครับ ตัวรถเป็นสีบรอนซ์นะครับ สี silver นะครับ หรือคือจริงๆ สีมันจะออกเทาๆนะครับ ตัวรถคันนี้ต้องบอกว่าภายในสวยนะครับ สะอาดนะ มีจอ Android ให้ด้วยนะครับ นะ มีล้อแม็กนะครับ คันนี้ราคาประหยัดเลยนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ลูกค้าได้อะไรไปบ้างนี่ได้รถที่เปลี่ยนยางเป็นยางโตโยไทนะครับ แล้วก็มีล้อแม็กนะครับ สี silver นะครับ ชุด body part เดิมๆ อย่างนี้นะครับ คันนี้มีกล้องหลังมีจอกลางให้เรียบร้อยนะครับ ราคา สองเจ็ดเก้า นะครับ ฟรีดาวน์จัดเต็มแน่นอนนะครับสำหรับใครที่สนใจในตัว Honda นะครับ City คันนี้ผมบอกเลยว่าสวยๆนะครับกรอบป้ายทะเบียน Mugen ตรงรุ่นนะครับ diffuser สีดำนะครับ สีอย่างสวยเลยคันนี้นะครับ เป็น Honda City หนึ่งจุดห้า ตัว S นะครับ ปี สองพันสิบสาม นะครับ ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ซึ่งราคาประหยัดมากๆสำหรับคันนี้นะ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์หกสอง หกสี่ศูนย์ เจ็ดเจ็ดเจ็ดหก นะครับ กับผมเนทออโต้นะครับ คันนี้นะครับ ไมล์แสนแปดราคา สองเจ็ดเก้า นะครับ สี silver หน้าหล่อๆจำเลขทะเบียนไว้เลยนะครับ มาพร้อมล้อแม็กนะครับ รัดด้วยยางโตโยไทนะครับ ยางใหม่ๆนะครับ บอกเลยว่าคุ้มๆนะครับคันถัดมานะครับ เป็นสีเทาดำนะครับ เป็นสีเทาดำหรือว่าเรียกว่าสี grey นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรุ่นพิเศษนะครับ หนึ่งจุดห้า เอส วี นะเป็น หนึ่งจุดห้า เอส วี ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี นะครับ ไม่มีหลอด ไม่มีโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ เป็น แอล อี ดี เต็มระบบนะครับ มาพร้อม Daytime Running Light และไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับกระจังหน้าตรงรุ่นปี สิบเก้า นะครับ ล้อแม็กตัวท็อปดิสเบรกสี่ล้อนะครับ นี่เดิมๆ สวยๆ นะครับ ล้อไม่มีเบียดนะครับ คันนี้ก็บอกว่าขายราคาประหยัดอีกแล้วนะครับ ราคาประหยัดอีกแล้วก็คือราคาเพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่เจ็ดเก้า นะได้รถปี สิบเก้า ตัว หนึ่งจุดห้า เอส วี ภายในสวยสีดำนะครับ มีจอ touch screen ระบบ Air Auto นะครับ มีระบบเกียร์ Paddle Shift นะครับ มีโหมด Econ Mode ก็คือประหยัดน้ำมันนะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆนะ เพราะว่าได้ตัวรถเป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับ และได้สีที่สวยเลขทะเบียนสวยนะครับ เป็นตัว เอส วี นะครับ มีหน้าจอมีระบบ control อะไรต่างๆ ให้ครบถ้วนเลยนะครับ รถทุกคันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคันนี้หรือคันนี้นะครับ ได้ประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปีเหมือนกันนะครับ ได้ตัวประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปีไปเลยนะครับนะแล้วคันพี่ใหญ่นะพี่ใหญ่ก็จะเป็นตัว Honda Accord Gen สิบ นะครับ เป็น Honda Accord นะครับ เป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า อี แอล นะครับ เป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า อี แอล Turbo นะครับ คันนี้คือโฉมปัจจุบันเลยนะครับ ป้ายแดงล้านปลายนะครับ ตอนนี้ทอโต้นำเข้ามาขายนะครับ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เลขไมล์ไม่ถึงแสนนะ เลขไมล์แปดเก้าหมื่นเองนะครับ นะ คันนี้คือ Honda Accord Gen สิบ นะครับ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี นะครับ ดวงใหญ่นะครับ ผมบอกเลยว่า <laughs> ถ้าใครไปเฉี่ยวไปชนตัว Accord ตัวนี้นะ ถ้าโดนคู่ไฟหน้าไปนะ เป็นแสนเลยนะครับ ผมบอกเลยนะครับ คือไฟหน้าเขาออกแบบมาแบบสุดสุดล้ำนะครับ เป็น แอล อี ดี เม็ดเล็กๆนะ แล้วก็มีความ slim แล้วก็ยาวนะครับ มันทำให้รถดูสปอร์ตนะครับ ตัวรถเป็นสีเทา grey นะครับ ราคา เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เก้าแปดเก้า นะครับ ได้ตัว หนึ่งจุดห้า เทอร์โบนะครับ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี i-VTEC นะครับ เทอร์โบนะครับ เป็นรุ่น อี แอล เบาะไฟฟ้าคู่หน้า พวงมาลัย multifunction นะครับ มีม่านหลังนะครับ มีแอร์หลังนะครับ นี่กระจกเดิมทุกบานนะครับ ต้องบอกว่าเป็นรถที่ premium car นะ หรือรถ luxury car มากๆสำหรับตัว Honda Accord ตัวนี้นะครับ ด้านหลังมี diffuser นะครับ แล้วก็ไฟทับทิมเขาไปอยู่ด้านบนนะครับ แล้วตัดด้วยเส้นโครเมียมอย่างนี้นะครับมันทำให้รถดูเนี่ยดูสวยดูสปอร์ตดูลงตัว คันนี้ผมบอกเลยว่าการันตีไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะครับ รถทุกคันนะครับ คันนี้น็อตไม่มีขยับเลยนะครับสำหรับใครที่เป็นสาวกตัว Honda นะครับ ตัว Honda ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ คันนี้คือ Gen สิบ นะครับ ราคา เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันถัดมานะครับ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่หายากกันทั้งสองคันนะครับ ตอนนี้เรามีที่สองคันเลยนะครับ เป็น Honda Civic เอฟ บี นะครับ ปี สองพันสิบสาม เหมือนกันนะ จะเห็นได้เลยว่าด้านหน้าเหมือนกันนะ เป็นปี สิบสาม นะครับ แต่ต่างกันด้านในนะครับ คันสีบรอนซ์เนี่ยหรือสี silver นะครับ คันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดห้า Navi นะครับ ย้ำนะ หนึ่งจุดห้า Navi นะครับ ระบบแอร์เป็นออโต้ มีหน้าจอ Navigator นะครับ มีระบบนำทางนะครับ รองรับแบบว่าเป็น touch screen แล้วก็ใส่แผ่น ซี ดี ได้นะครับ หรือจะเชื่อมต่อบลูทูธได้เหมือนกันนะครับ เบาะไฟฟ้าพวงมาลัย multi cruise control นะครับ คันนี้เป็นสี silver รถสวยๆเลยไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ปี สองพันสิบสาม นะครับ หน้าตาก็จะเหมือนกันนะครับ คันขวาเป็นสีเทานะครับ เป็นสีเทาดำนะครับ คันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ คันนี้เป็น หนึ่งจุดแปด E Navi นะครับ คันนี้เป็น หนึ่งจุดแปด E ธรรมดานะครับ ได้เบาะไฟฟ้าเหมือนกัน ได้แอร์ออโต้เหมือนกันนะครับ แค่จอตรงกลางจะไม่เหมือนกันเฉยๆ ระบบ cruise control ทุกอย่างเหมือนกันหมด นะครับ แต่ตัว e-Navi เนี่ยภายในจะเป็นสีดำ นะภายในเป็นสีดำ มีกล้องมีอะไรให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้เราเสนอขายในราคา สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท เพราะว่าเป็น หนึ่งจุดแปด e Navi นะครับ ภายในดำ นะครับ รถเดิมๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะครับ หากใครสนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็น e Navi หรือ E ธรรมดาก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ มาถึงขั้นสุดท้ายนะครับ เป็น หนึ่งจุดแปด E นะครับ เป็น หนึ่งจุดแปด E ตัวนี้ก็เบาะไฟฟ้านะครับ Air Auto นะ แต่จอเป็นวิทยุ นะครับ แต่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธเพื่อฟังเพลงได้นะครับ ตัวรถเป็นสีเทาดำเดิมๆนะ ผมบอกเลยว่าคันนี้มีเสน่ห์นะครับ คันนี้เจ้าของเดิมเขาก็ตกแต่งด้วยเอาล้อแม็กของ Accord ปี สิบเจ็ด สิบแปด มาใส่นะครับ มันก็ทำให้หล่อลงตัว เพราะว่าแม็กตัวนี้มีขอบ สิบแปด นะครับ มันทำให้เต็มซุ้มของตัว Civic เอฟ บี ตัวนี้ นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นล้อตรงรุ่นนะครับ จากจากพี่ใหญ่ของค่ายนั่นเองก็คือรถของ เป็นล้อของ Accord นะครับ คันนี้เป็น หนึ่งจุดแปด อี ราคาจะ drop ลงมานะครับ คันนี้เราขายในราคา อ่า สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามเจ็ดเก้า นะครับ ได้รถสวยๆแบบนี้นะครับ คันนี้ สามเก้าห้า นะครับ ได้เป็น e Navi นะครับ คันนี้ สามเจ็ดเก้า ผมบอกเลยว่าคุ้มๆนะครับ คันนี้ภายในเป็นสีเบจนะครับ คันนู้นภายในเป็นสีดำนะครับ สนใจรุ่นไหนคันไหนก็ลองโทรเข้ามานะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ เรามีรถให้เลือกมากมายเลยนะครับ อันนี้คือ Honda นะส่วนหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ นะครับ ถ้าใครสนใจรุ่นไหนก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ มี Gen สิบ นะ มี Accord มี Camry นะครับ มี Camry นะ มีรถตู้นะ มีรถกระบะ X Series คือมีหลายรุ่นเลยนะครับ สต็อกเรา สามร้อย กว่าคันนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวกำลังจะขยายอีกที่หนึ่งนะครับ ต่อจากโรงนู้นฝั่งนู้นไปนะครับ นะผมบอกเลยว่าทออโต้นะครับ จุกๆแน่นอนนะครับ warranty นะครับหนึ่งปีนะครับ ประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปี บริการฉุกเฉินหนึ่งปีนะครับ น้ำมันภาษีฟรีพรบนะครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ มาไม่ยากเลยนะครับ อยู่ตรงข้ามบิ๊กซีสุวินทวงศ์นะครับ ขึ้นป้ายไว้แบบนี้บริษัททออโต้ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามาคุยกันได้เลยนะครับ ตรงข้ามบิ๊กซีสุวินทวงศ์นั่นเองเข้ามาก็จะเห็นป้ายบริษัทนะครับ พร้อมสกายทูบ นะครับ ยังไงฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ